สิ่งที่ดีใจเลยก็คือเราก็ได้มีโอกาสไปแสดงที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ แฟนๆที่ญี่ปุ่นน่ารักมาก จริงๆไม่ได้มีแค่คนญี่ปุ่นที่ซื้อบัตรเข้าไปดูก็ยังมีอีกหลายประเทศที่เข้าไปดู รวมถึงแบบคนไทยที่เข้าไปดูด้วย ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆ เพราะว่าหลายๆคนก็คือคนไทยที่ตามมาจากแบบประเทศไทยใช่ไหมคะ ก็รู้อยู่ว่าค่าตั๋วเครื่องบินมันก็ไม่ใช่แบบถูกๆใช่ไหมแต่ว่าก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบอุตส่าห์แบบเสียสละเวลาอันมีค่าแล้วก็มาเชียร์ให้กำลังใจพวกเรานะคะ ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนที่นู่น นะจ๊ะ เป็นอีกโชว์หนึ่งที่อีก stage หนึ่งที่รู้สึกว่าจะจำไม่มีวันลืมเลย เพราะว่าอย่างครั้งนี้ก็คือแบบได้โชว์ตั้ง 4 เพลง เป็นเวอร์ชั่นที่คิดว่าน่าจะเต็มอย่างวานิลากับตาตอนยอนก็แสดงไปล่าสุดก็คือจะมีงานแบรนด์โทรศัพท์ใช่ไหมคะ Oppo แล้วก็จะมีเขาดาวแต่ว่าของตอนเขาดาวเนี่ยไม่ได้เป็นเวอร์ชั่นที่แบบเต้นเต็มเพราะว่าด้วย blocking ใดๆบน stage มันค่อนข้างที่จะต้องแบบ 360 องศาเนาะเราก็เลยต้องมีการแบบ เปลี่ยน blocking ใหม่เดินให้ทั่วๆแต่ว่า ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเต้น แบบเต็มครั้งแรกให้ทุกคนได้ดูกันอะไรเงี้ยก็สนุกมากๆเป็นอีกหนึ่ง stage ที่จะจำไม่มีวันลืมเลยนะคะแล้วก็ เริ่มไปถึงหนูประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือช่างทำผมกับช่างแต่งหน้าของคนญี่ปุ่นมากๆคือหนูเคยไปทำผมกับช่างญี่ปุ่นครั้งแรกคืองานขาวแดงที่ไปตอนสมัยแบบหลายปีที่แล้วใช่ไหมคะก็รู้สึกประทับใจมากเพราะว่าเหมือนเขาค่อนข้าง ที่จะ get เสียงอะไร เหมือนเขาค่อนข้างที่จะ get ในเรื่องของทรงผมไอดอลเนี่ยว่าโอเค จะต้องประมาณนี้นะอะไรเงี้ยแล้วซึ่งครั้งนั้นอะที่ไปทำครั้งแรกเลยรู้สึกว่าว้าวเราก็รู้สึกประทับใจมากๆคือเขาอะค่อนข้างที่จะเข้าใจคนมีหน้าม้าทุกคนหนูเป็นคนมีหน้าม้าใช่ไหมแล้วตรงช่วงโคนอะขวัญผมเหรอ จะต้องแบบหนีบแบบ ฝืนโคนนิดนึงอะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปอีกข้างหนึ่งอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ต้องแบบว่าใช้น้ำสเปรย์ในการฉีดก่อนแล้วก็ไดให้มันแบบงุ้มกลับมาอย่างเงี้ยไม่งั้นมันจะไม่ตรงทุกคนมันจะไม่ใช่หน้าม้าที่ถูกต้องเขาค่อนข้างที่จะรู้เทคนิค การใช้เครื่องหนีบแบบต้องแบบ หักประมาณองศาข้อมือประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดที่ไปทำกับช่างญี่ปุ่นก็รู้สึกสบายใจที่ได้ทำแล้วก็รู้สึกแบบ เป็นหน้าม้าที่ถูกต้องมากๆเขาฉีดสเปรย์ให้เยอะมากนะ <laughs> แต่ปกติเวลาฉีดสเปรย์มันจะรู้สึกแบบหนักหัวใช่ไหมแต่ว่าเขาฉีดสเปรย์ให้แบบเยอะมากนะแบบเยอะมากจริงๆทุกคนแต่ก็ไม่ได้รู้สึกหนักหัวหรืออะไรเลยแล้วก็ครั้งนี้ได้มีโอกาสทำเป็นลอนมาม่าด้วยครั้งแรกพี่สไตลิสต์เขาเป็นคน request มาว่าอยากให้นิวทำเป็นประมาณนี้มันจะดูน่ารักดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าได้ลองทำเป็นลอนมาม่า หัวพองๆแล้วก็แบบมีเปียนิดนึงอะไรเงี้ยกับที่คาดผม น่ารักน่ารักน่ารักดีกับไม่ค่อยแบบมีโอกาสได้ทำทรงนี้เท่าไหร่ แต่ตอนเล่นที่ stage ญี่ปุ่นก็คือหน้าม้าไม่กระดิกเลยนะ ถึงหนูจะแบบก้มแรงสะบัดผมแรงขนาดไหนอะคือหน้าม้าก็ยังคงแบบล็อกเป๊ะมากๆ ซึ่งถามว่าถ้าเกิดเวลาขึ้นที่ไทยเนี่ย หนูไม่ค่อยล็อกหน้าม้าตัวเองไง เดี๋ยวก็แบบปัดขึ้นไปบ้างอะไรเงี้ย ช่างญี่ปุ่นเขาแบบตอนแรกเขาเดินเข้ามาถามว่าแบบวง QRRA มีท่าประจำวงไหม แต่นี่ก็บอกไว้ว่ายังไม่ได้แบบมีอะไรเงี้ย แต่ว่ามีท่าประจำเพลงนะคะ ก็บอกเขาไปแบบเป็นท่า Miracle ใช่ไหม เป็นท่านี้กับเพลง Happy V Day ก็จะเป็นท่านี้ ก็บอกเขาไปอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาชอบเพลง Happy V Day กับ Miracle มากเลยนะอะไรเงี้ย คืออยากบอกว่ามีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นมากๆในทริปนี้เราจะมีการถ่าย vlog ในแต่ละวันอะไรเงี้ย ซึ่ง footage บอกเลยว่าเยอะมาก คือเยอะมากจริงๆ แต่จะใช้ได้ไหมก็เดี๋ยวไปดูกันตอนที่ทางทีมเขาไปตัดเนาะว่าเขาจะตัดเอามาใช้ได้มากน้อยขนาดไหนแล้วก็ได้ไปดูซากุระด้วยค่ะทุกคน แล้วก็ได้เจอเซนเซสมัยที่เขามาสอนท่าที่ประเทศไทย ก็คือเจอในงานนั่นแหละ เสียดายไม่ได้เข้าไปทักทายอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาก็เหมือนแบบยุ่งๆอยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบไม่ได้อยากรบกวนเวลา ก็เจอพี่มิโอริด้วย <laughs> เซอร์ไพรส์มากเพราะตอนแรกอะโดนหลอกว่าแบบพี่มิโอริไม่ได้แบบอยู่ที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย แล้วเขาก็มาเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยไปซื้อของมาฝากใดๆไป แต่ว่าซูชิอะครั้งเนี้ยไปก็ได้กินแค่มื้อเดียวเองเป็นแบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีกินราเมงด้วย ตลกมากทุกคนกินราเมงอะไปถึงวันแรกใช่ปะรู้สึกว่าอยากกินราเมงมากๆ แต่ทีนี้ก็คือแบบเราไม่รู้ว่า คือไปถึงปุ๊บก็ดึกแล้ว แล้วฝนก็ตกด้วย พวกหนูเหมือนแบบผู้ประสบภัยอะต้องรายงานข่าวสถานการณ์ตอนนั้นหนูก็เลยแบบถ่ายคลิปเก็บไว้แต่ว่าไม่น่าจะลงได้ เพราะว่ามันค่อนข้างจะติดพี่ทีมงานเห็นหน้าไปหมด ทุกคนนึกภาพตามนะ ถือร่มแล้วก็เดินข้ามถนนกัน สภาพอากาศนะตอนนั้นก็คือฝนตกแรงมาก แล้วก็มีลมอะไรเงี้ย แล้วเราก็เดินตามหาร้านราเมง ซึ่งร้านที่ผ่านอ่ะ ก็มีร้านที่ปิด แล้วก็มีร้านที่เปิด ส่วนร้านที่เปิดอ่ะ ดันเป็นร้านอาหารเกาหลี ซึ่งเราถามคำถามคือเราต้องการกินราเมงใช่ไหมอะไรเงี้ย ก็เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ จนมันเริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆ แต่ด้วยความที่ว่าเรามีความหวังมากๆว่าเราจะต้องเจอร้านราเมงสักร้านอะไรเงี้ย ก็เลยไปจบที่ร้านร้านหนึ่งก็ไปกินกันอะไรเงี้ย ก็คิดว่าเดี๋ยวใน vlog ก็น่าจะมีลงให้ดูกัน ก็มีถ่ายกันไว้อยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็มีหลายช็อตที่ถ่ายกัน เวลาประเทศญี่ปุ่นฝนตกก็คือปกติก็เย็นอยู่แล้วใช่ไหม คือหนูก็เช็คสภาพอากาศมาไอ้ week ที่พวกหนูไปอ่ะ ฝนก็ตกแทบจะทุกวัน แล้วแบบมีคนถามว่า ไปญี่ปุ่นสรุปได้รองเท้าไหม ปรากฏหนูได้นะ คือหนูตั้งใจเวลาว่าหนูตั้งใจไปญี่ปุ่นเพื่อที่จะไปซื้อรองเท้าผ้าใบกลับมาให้ได้ ซึ่งในแผนตอนแรกก็คือเราอะระบุไปว่าเราต้องการรองเท้าผ้าใบแต่เราไม่ได้ระบุว่าอ๋อต้องเป็นยี่ห้อไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ไม่ได้ fix อะถ้าเกิดว่าคู่ไหนถูกใจก็คือซื้อเลย ปรากฏว่าได้นะคะทุกคนได้แบรนด์แบรนด์หนึ่งมา แล้วตอนแรกอะ มีสีเขียวจะเป็นสีเขียวที่แบบ สีเขียวมะนาวอะสีน่ารักมาก อีกคู่หนึ่งจะเป็นสีจีนใช่ไหมอันนี้ก็น่ารักมากเหมือนกัน คือหนูไปดู2ร้าน แล้วหนูก็มาเทียบราคากันว่า อันไหนมันแบบคุ้มค่าที่จะซื้อ อันไหนมันถูกกว่ากันใช่ไหม ถ้าคิดเป็นเงินไทยด้วยอะไรเงี้ย ก็ปรากฏว่าก็ไปได้อีกร้านหนึ่งที่ไปดู หนูอะตอนแรกหนูแบบอยากได้มากๆ แล้วหนูอะตัดสินใจว่า เอ๊ะหรือเราจะซื้อ2คู่ดี ความพีคก็คือว่ากระเป๋าที่เราแบกมา คือ มันไม่น่าจะพอแล้ว กระเป๋าหนูก็ใหญ่แล้วนะ ขนาดไปแค่5วันเองทุกคน ถ้าคิดสภาพว่าถ้าไปแบบ10วัน สงสัยน่าจะเอาไปสัก3ใบใหญ่ๆ เวอร์ปะ นั่นแหละหนูก็เลยแบบตัดสินใจหน้างานว่าเอาแค่คู่เดียวละกัน ก็เลยได้เป็นคู่ยีนมาสีจีน แล้วรู้สึกว่ามันน่าจะใส่ใน everyday look ได้ แล้ววันนี้หนูก็ใส่ไปด้วยนะเผอิญมากเลย แบบมีงานอีเวนต์พอดี แล้วมันเกี่ยวกับยีนพอดีก็เลยแบบ ก็เลยเลือกที่จะใส่คู่นี้ไป ก็เข้าธีมพอดีแต่หนูก็ไปเดินที่ชิบูย่ามาแล้วหนูก็เลยแบบมีความคิดว่าอยากจะลองเดินที่ชิบูย่าคนเดียวดู เพราะว่าเหมือนไปถึงปุ๊บเขาก็เหมือนแบบให้กระจายตัวได้ คือใครจะไปช้อปปิ้งที่ไหนก็ไปได้อะไรเงี้ย ก็คือช่วงแรกหนูก็เดินกับพี่ ที่เขาเป็นฝ่ายประสานงานกับทางญี่ปุ่นก่อนอะไรเงี้ย เพราะว่าไปดูรองเท้าร้านเดียวกันอะไรเงี้ย แล้วก็ไปดู นี่ เซโลน่ารักมาก ก็เลยแบบไปดูรองเท้า แล้วหลังจากนั้นก็เหมือนแบบแยกย้ายกัน ก็ไปเดินเล่นใดๆ เล่เปื่อย ตามสไตล์ญี่ปุ่นก็จะมี คนเข้ามาทัก เป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ย นั่นแหละ <laughs> ถ้าเกิดใครไปญี่ปุ่นก็จะรู้ดีว่าเราต้องพบเจอกับอะไร นะคะ อ๋อ เราต้องเดินที่ชิบูย่าบังเอิญเจอพี่ลีนาด้วย ตอนแรกหนูอะก็เดินเดินอยู่ใช่ไหม แล้วอยู่ๆอะเหมือนพี่ลีนาก็แบบเดินเข้ามาทักว่าแบบ อ้าว นิวอายุคนเดียวหรออะไรเงี้ย ใช่ หนูก็เลยบอกว่าพี่ลีนาว่า หนูก็เดินเล่นไปเปื่อยแบบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย <laughs> แต่ไปญี่ปุ่นครั้งเนี้ย ตอนแรกเขาบอกว่า คืออากาศก็คือแบบ ก็ไม่น่าจะหนาวเท่าไหร่ ก็เลยเตรียมเสื้อผ้าที่มันแบบพร้อมต้อนรับอากาศที่มันจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ คือใส่ที่ประเทศไทยได้นะตอนเนี้ยอย่างเช่นแบบซีทรูแบบว่าผ้าบางๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นแบบ โชว์เอวใดๆไป หนูก็เอาเสื้อโค้ทไปแค่ตัวเดียวไง ตัวเดียวจริงๆเลย แล้วพอไปเจอลมหนาวก็คือ สะท้านหน้าเลย คือแบบ หน้าเย็นอะ หมายถึงอะไรนะ เห็นพี่ป๊อปบอกว่า New Front ฮอตมากที่ญี่ปุ่น มีคนถามว่าใครเป็น type ที่คนญี่ปุ่นชอบพี่ป๊อปบอกว่า New Front ต่อ
คิดว่าใน QRRA ใครเป็น type ที่คนญี่ปุ่นชอบที่สุดหรอ คิดว่าจะเป็นฟอนต์กับนิว เพราะว่าไปเดินที่ไหนก็คือโดนทักตลอด ซึ่งเราก็ต้อง ห้ามสบตาใครแล้วก็เดินหนี <laughs> ชีโดนตลอดเลย
คาวาอี้ใช่ไหมล่ะ <laughs> มีคนเดินมาถามตอนจบว่า พี่ชัญญาเป็นใครติดตามทางไหนได้บ้างแล้วคุณพี่ได้ขายน้องไว้ไหมคะ แบบสามารถติดตามได้ทางตึ๊ดๆอุ้ยขอบคุณค่ะที่มีคนโดนพี่ชัญญาตก พี่ชัญญาเขาทรงฮอตมากๆเลยนะที่ประเทศญี่ปุ่นอะ แบบเสื้อผ้าที่เขาแบบพกไปแล้วก็แบบ ใดๆ เยี่ยมมาก ขายถูกช่องทางไปแล้วเยี่ยมมาก สิ่งที่ได้กลับมาอีกอย่างนึงก็คืออันนี้ น่ารักปะน่ารักมากเลยอะ คุโรมิคือตอนแรกอะตั้งใจว่าจะไปดูเป็นเพื่อนพี่ที่เขาประสานงานกับทางญี่ปุ่นใช่ไหมเขาก็เหมือนแบบตั้งใจจะซื้อเตเลโอใช่ไหมหนูก็กะว่าจะเข้าไปเดินดูเฉยคือเราก็ยึดมั่นว่าถึงสิ่งของจะน่ารักขนาดไหนอะเราก็ไม่น่าแบบแพ้ทางหรอกอะไรเงี้ยจนกระทั่ง เราได้สิ่งนี้กลับมาได้ยังไงก็ไม่รู้ น่ารักมากเลยดูดิ แล้วก็ไปเสียทรัพย์ให้กับหยอดเหรียญกดคีบตุ๊กตา หนีบไม่ได้สักตัวเลยเสียใจมากแบบจังหวะที่แบบหนีบขึ้นมาแล้วอ่ะแล้วพอจังหวะที่โดนตรงข้างบนอ่ะแล้วมันก็ร่วง คือแบบใจสลาย มากๆจังหวะแรกที่ลงจากเครื่องบินมาแล้วแบบสูดอากาศประเทศไทยก็คือแบบ อยากย้ายกลับไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลย คิดถึงอากาศประเทศญี่ปุ่นมากเพราะว่าทุกเช้าเวลาลงมาร้านสะดวกซื้อข้างล่างโรงแรมใช่ไหมคะ ก็จะต้องแบบเจอกับสภาพอากาศที่ เย็นสบายหน้ามากๆคือหนูแบบชิลถึงขั้นแบบหนูใส่รองเท้าโรงแรมอะเดินลงมาหน้าร้านสะดวกซื้อข้างล่างอะ ใส่รองเท้าโรงแรมแบบไม่ได้ใส่ถุงเท้าด้วยนะสงกรานต์นี้หนูแบบไม่ได้ไป ไหนมากเลยก็ต้องแบบว่าเริ่มซ้อมคอนเสิร์ตรุ่นที่2กันแล้วนะคะไหนมีใครไปบ้างคอนเสิร์ตครั้งนี้ของพวกเรา เจอกันนะคะใครไปคอนรุ่นที่2เจอกันเจอกันได้ร้องเพลงใหม่ๆได้เต้นเพลงกับคนใหม่ๆอ่ะบอกไว้แค่นี้แล้วกัน โอ้โห ถ้าถามว่าอยู่ฝั่งไหนบ่อยก็ค่อนข้างที่จะตอบได้นิดนึงเพราะว่า ก็เต้นทุกฝั่งเลย เฮ้ยไม่ได้ทำแบบพอทำอย่างนี้ก็แบบไม่ได้ทำ twintail นานมากๆแล้ว ถ้าทำ twintail มันก็จะเป็น feel นี้ หนูคิดว่าหนูร้องไห้แน่นอนในคอนเสิร์ตรุ่น2คือเราก็อยู่กับวงมาหลายปีใช่ไหมคะ มันก็มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นหนูคิดว่าวันคอนเสิร์ตก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่ น่าจะเสียน้ำตา ยังไม่พูดหมดละกัน แต่ว่าพูดเกริ่นๆไว้ก่อนว่า โอเค มันก็เป็นความรู้สึกที่แบบ เราก็ผูกพันกับวง แล้วก็ผูกพันกับแฟนคลับมามากพอสมควรเลยอะไรเงี้ย ก็เลย มีความรู้สึกใจหาย ในหลายๆอย่าง มากๆ เกริ่นมาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว แบบ ไปเจาะ detail พูดให้ทุกคนฟังแบบครบๆในงานคอนเสิร์ตแล้วกันนะคะ MV เพลง ดาเลโนเหรอ อ๋อ ดาเลโน ก็คือส่วนใหญ่อะซีนที่ถ่ายก็จะเป็นการ perform ซะส่วนใหญ่ story คือจะไลกับ lip sync อะจะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ จะไปหนักตรงช่วง part ของการเต้น เพราะว่าเต้นอะเต้นหลาย take มากๆ ไหนจะต้องแบบเปลี่ยนมุม close up ใดๆ หรือว่ามุมกว้างเก็บจากมุมสูงข้างบนอะไรเงี้ย แล้วก็ต้อง keep อารมณ์นะตอนนั้นไว้ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเราแบบไม่ keep ไว้เงี้ย เวลามาตัดต่อมันก็จะแบบไม่ continue ใช่ไหมคะ ก็เลยอาจจะเหนื่อยตรงนั้นด้วย แต่ก็สู้เพราะว่า ก็ถ้าไม่สู้เราก็จะได้ถ่ายหลายรอบ ฉะนั้นเราต้องสู้ นะคะ เพราะว่าฝนก็ตกด้วยอะไรเงี้ย ก็ได้ถักเปียอีกแล้วใน MV เพลงนี้ เพลงสับ คือกลายเป็นว่าตอนนี้หนูเรียกเพลงไดเรโนว่าเพลงสับไปแล้ว ไว้เดี๋ยวมีโอกาสในอนาคตเดี๋ยวแบบจะไปเต้นให้ดูแบบเดี่ยวๆ อันนี้ทุกคนน่าจะได้โฟกัสมากขึ้น <laughs> เดี๋ยวไปเต้นเพลงสับตอนรับปริญญาแล้วกันนะ <laughs> ทุกคนคือเตรียมจดไปแล้วนะ ว่าน้องจะเต้นเพลงสับในงานรับปริญญา ก็ถ้าเกิดทุกคนมาหานะ เราก็จะเต้นให้ทุกคนดูกัน ก็แกล้งๆเตือนเราหน่อยแล้วกันนะ พอดีว่าเราค่อนข้างที่จะแบบ ขี้ลืม แต่ไม่ลืมหรอก เพราะว่าอยากเต้นให้ทุกคนดู มีเลี้ยงหมูกระทะแฟนคลับไหมอะไรนะ หมูกระทะเองเหรอ บุฟเฟ่ไปเลยไหมล่ะ คือตอนนี้คืองานวงที่ต้องทำน่ะกำลังจะ deadline แล้วคือหนูแบบต้องทำหลายอย่างมาก ตั้งแต่กลับมาจากญี่ปุ่นก็คือแบบเหมือนแบบมีงานรอแล้วอะไรเงี้ย ลุยงานแบบฉ่ำมากๆ แต่ถ้าผ่านเดือนนี้ไปได้เราจะเก่งมากๆ เราให้กำลังใจตัวเองไว้ จับมือเตรียมชุดหรือยัง มี ใส่ชุดของ BNK ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่าจะใส่ชุดอะไรเนาะ ก็เดือนนี้ก็น่าจะหนักหน่วงพอสมควร ก่อนถึงคอนเสิร์ตก็น่าจะได้เจอกัน มีโอกาสได้เจอกันอยู่นะคะ ก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็ฝุ่นกลับมาเยอะมากๆอีกแล้วอะคือแบบ ที่ต้องไกล ยิ่งทำให้ I missing you.